430107 หมู่2
น้ำเป็น คนนะคะแกะไปทั้งแพ็คแกะไปทั้งแพ็คเลยจะแกะทำไมมาให้ไปทั้งแพ็คสิ ให้แกะทำไม
นะครับ 430107 หมู่ 2
ได้แล้วค่ะได้แล้ว ระวังขานะลูกนะอาสาจะเหยียบนะลูกนะอาสาตัวใหญ่นะ แจกนมเด็กหน่อยค่ะ อาสาอีกตัวใหญ่ๆอยู่ ไปโรงเรียน นั่งรถไปจ้ามา ไม่พักขา
มีตาจะนักใช่ไหมดูตัวเธอด้วย
โอ้ยโมมีทาง แม่นี่อาไปแบ่งกันกินค่ะ เข้าไปเลยแบ่งกันนะคะ
เออปิ่นก้านแจกดีว่ะ
ตรงไหน ข้างหลัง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  โอเค
ท้องหนึ่งท้องหนึ่งท้องหนึ่ง
ท้องหนึ่งครับ นี่ท้องครับท้องครับท้องครับนี่นมคนท้อง
เอาไปแล้วค่ะ ยันมาแล้วจะ
นมไม่ทอง
ยาวยาวยาว
ยาละจ้ายาละจ้า
เอา
หม
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะครับ
โอ้ มีจ้า
วันนี้หลวงตาบุญชื่นจำวัดที่โรงเรียนหนองเม็กนะครับโรงเรียนหนองเม็ก อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ที่จ้า ส้ม ทางข้างหลังครับข้างหลังครับ ส้มไหมครับส้ม เบอร์ละ100ครับ
น้ำไปเลยนะคะ
เอาไปทางเรื่องอะไรทางเรื่องอะไร ท่านพักที่โรงเรียนไหนนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองเม็ก
โรงเรียนหนองเม็ก ที่กันนะ
เอามีเด็กสามคน พี่เป็น
ไม่
คนดังคนนิโก
หมดแล้วครับ หมด ครับผม
จับนมจ้าจับนม
เอาดิเนี่ย
โอ้ยกินปากมันเลยคนขับอ่ะ
แรงเลย
อย่าให้ได้ขับรถ อย่าให้ได้ขับรถ รถพี่วิหอนแล้วเนี่ย พี่ไม่เห็นหอนเลยเดี๋ยวนี้หอนแล้ว
ไม่ได้ไปไหน
ได้เลยจ้า
ระวังครับระวัง
มาเทมาลูกมา
ให้เห็นคนงานบอกด้วยนะครับพี่เอ็มร้อย
คนงานคนงานคนงานอ๋อนึกว่าคนงาน
คนงาน น้ำเบิดอะไรอยู่นี่เหรอ
เนี่ยไงคนงานเนี่ย แม่พอดีรถหุ่น เอามาไหนแล้ว
อะไรครับ
กระท่อมก้านแดง
ห้องคันแดง
เหมามาให้แล้วทั้งหมด5 กระสอบ ไม่ถึงถุงนะกระสอบไม่ถึงถุงนะกระสอบไม่ถึงถุงนะพี่บอกบ้านมา
ต้มน้ำอาบเลย
เดี๋ยวเถอะไอ้ตรงนี้ ได้เลยจ้ะพวงเรากลับไปบูชาได้เลยจ้า แต่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะ น้อยลงหลวงปู่ค่ะลูก ครับผมน้ำกลับไปเป็นสิริมงคลได้พี่ ออกกำลังกายนิดนึง
ในเส้นทางนะครับ จะบวชลูกบวชหลานนะครับ ขอผ้าไตรได้จากหลวงตานะครับ จะเอาไปบวชลูกบวชหลานนะครับ
ถวายโอเคเลย
มาขอผ้าไตรได้นะครับ
อันนี้คืออะไรเพื่อความลื่นเอาใส่เบรกใช่ไหมเนี่ยเอาใส่เบรกที่มันดังนิดๆอ่ะ
ได้ตะกร้า ได้ตะกร้าใบใหม่ใช่ไหม
ใช่ผมซื้อที่มาใหม่ครับแม่
เนี่ยรถสไลด์ขายตู้อ่ะแจ๋วจริงๆ
เห็นสองคันแล้วนะครับรถไฟสายตู้
เอาถุง ที่มันเดี๋ยวได้มานี่หน่อย มันมีเป็นกาดน้ำคน
ปิ่นเกล้าระวังประตูนะครับ
เสร็จในงานเลยครับ
เอาตะกร้าได้ไหมคะ
กล้าได้ไหม โอเคครับ
น้ำเปล่า เออนั่นแหละที่ไปอยู่เลย
ไม่กินแล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ สาธุบุญนะครับ
ไม่ชะลอถ่ายรูปครับ โอ้โหเปลี่ยนเลย
ได้ค่ะ ตอนนี้คือป่ายูคานะคะ รีวิวค่ะนี่คือป่ายูคานะคะ ครูบาไก่ย่อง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  ย่อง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  ลงมาเอากลับไปบูชาได้เลยนะคะ
ลบดีดีกูบ้างของจีเดียวมั่ง
ป่าเอียนเอียนทางไปจะไป
เอาละ
โอ้เพื่อนยิ่งกว่า
แม่นั่งเลยค่ะ
อ่าครับ
นั่งเลย ได้เหงื่อดิ
เขาบอกว่าเจอคนถ่ายรูปอยู่หน้าโรงเรียนนะน้องกันสาไปเจอ ไปดูหน่อย อ๋อ เนาะ อ่า ครับได้ได้ได้ ครับครับครับได้ เปิดไปให้แล้วยัง แล้วแต่
ไม่ลงหมดแล้วค่ะไม่ดีเหลือน้ำผลไม้
ไหลอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เข้าโอเค